ไม่ค่ะไม่ให้พาออกจากตรงนี้ให้
ได้ค่ะ แถวที่หนึ่งยกมือค่ะ โอเคแถวสองยกมือค่ะ แถวสามยกมือค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้น้องๆเดอะสตาร์
เราจะเป็นแฟนคลับแดดเดียวเนาะ
เราจะได้แดดเดียวละจะได้แดดเนื้อแดดเดียวอยู่ ดีงาม ดีงามมาก
พี่ปอหลบเลยค่ะพี่ดิวฟังแดด
อะไรไม่อยู่แล้วโอ้ยโอ้ SPF 500เอาไม่อยู่แล้วค่ะพี่ว่า
เราจะเป็นแฟนคลับแดดเดียวเนาะ
เราจะได้แดดเดียวละจะได้แดดเนื้อแดดเดียวอยู่
ดี
งาม ดีงามมาก
พี่ปอหลบเลยค่ะพี่ดิวฟังแดด
เออ มันมีหูด้วยอะไรด้วย ตั้มออกทางโน้น